ข้อ หกสิบแปด สารอาหารในข้อใดให้พลังงานต่อกรัมและพลังงานต่อโมเลกุลมากที่สุดตามลำดับ กอไก่ กรดไลโนเลอิก และอะไมโลเพคติน ขอไข่ อะไมโลเพคติน และอะไมโลเพคติน คอควาย กรดไลโนเลอิก และกรดไลโนลีอิก งองู อะไมโลเพคติน และกรดไลโนลีอิก ข้อนี้ถามว่าสารอาหารในข้อใดตามโจทย์ถูกไหม ให้พลังงานต่อกรัม กับให้พลังงานต่อโมเลกุล แสดงว่าครึ่งส่วนแรกคิดต่อกรัมถูกไหม และครึ่งส่วนหลังเนี่ยคิดต่อโมเลกุล แสดงว่าอะไร ถ้าน้องคิดต่อกรัมในตัวในส่วนแรกเนี่ย น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าสารอาหารที่ให้พลังงานของคนเราเนี่ยแบ่งเป็นสามอย่างถูกไหม คือคาร์โบไฮเดรต ส่วนที่สองก็คือโปรตีนถูกไหม และส่วนสุดท้ายก็คือไขมัน ซึ่งทั้งสามส่วนนี้ให้พลังงานยังไงเอ่ย พลังงานต่อกรัมสำหรับคาร์โบไฮเดรตคือให้ สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม สี่ แคลอรี่ต่อกรัมถูกไหม โปรตีนให้ สี่ แคลอรี่ต่อกรัมเหมือนกัน ส่วนไขมันล่ะให้ เก้า กิโลแคลอรี่ต่อกรัมถูกไหม ขอโทษนะ เป็นกิโลแคลถูกแล้ว อ่ะ กิโลแคล กิโลแคล เพราะฉะนั้นถ้าเทียบต่อกรัม สิ่งที่จะให้พลังงานมากที่สุดเทียบกับในหนึ่งกรัมนั้นก็ต้องคือสารอาหารประเภทไขมันนั่นเองถูกไหม เราก็เริ่มไล่ดูเลยข้อกอไก่ถึงข้ององูว่ายังไงบ้าง กอไก่กรดไลโนเลอิก ไลโนเลอิกเป็นสารประเภทไขมันถูกไหม ไลโนเลอิก อันนี้คือกรดไขมัน อะไมโลเพคติน อะไมโลเพคตินเป็นคาร์โบไฮเดรตถูกไหม ไฮเดรต กรดไลโนเลอิกก็เป็นไขมัน และข้ององูอะไมโลเพคตินก็เป็นคาร์โบไฮเดรต อ่ะย่ออย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเทียบต่อกรัม สารที่จะให้พลังงานมากที่สุดก็ต้องเป็นกลุ่มของไขมันก็เป็นตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี้ก็ผิดนะ ข้อขอไข่กับข้ององู เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเมื่อเทียบพลังงานต่อกรัมแล้วเนี่ย ให้พลังงานต่อกรัมน้อยกว่าไขมันนั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูในส่วนหลังบ้าง เขาถามอีกว่า อ้าว แล้วถ้าแบ่งเป็นการเทียบพลังงานต่อโมเลกุลล่ะ อะไรจะให้พลังงานมากกว่า กอไก่ เราเหลือแค่ choice กอไก่กับข้อคอควายแล้วถูกไหม ก็คืออะไมโลเพคตินหรือว่ากรดไลโนเลอิก น้องก็ต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย กรดไลโนเลอิกเนี่ย กับอะไมโลเพคตินคืออะไร อะไมโลเพคตินคือเป็นอนุภาคของแป้งถูกไหม ซึ่งอะไมโลเพคตินเนี่ย เป็นแป้งที่ประกอบด้วยโมเลกุลของกลูโคสมาต่อเต็มไปหมดเลย ซึ่งต่อแล้วก็มีการแตกแขนงแขนงแขนงเต็มไปหมดเลย มีการต่อเป็นแสนแสนหน่วยเลยถูกป่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งโมเลกุลของอะไมโลเพคตินเนี่ยประกอบด้วยเป็นแสนหนึ่งแสนหน่วยของกลูโคสประมาณ จริงๆอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะ แต่มันประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าหนึ่งแสนกลูโคสนี่ให้พลังงานเยอะไหม เยอะถูกไหม เมื่อมาเทียบกับกรดไลโนเลอิก กรดไลโนเลอิกคืออะไร กรดไลโนเลอิกก็คือเป็นกรดไขมันจำเป็นชนิดหนึ่ง ซึ่งกรดไขมันมันมีแค่หนึ่งโมเลกุลสั้นๆ ถูกไหม อาจจะมีแค่ ซี สิบแปด หรือ ซี สิบหก เพราะฉะนั้นตัวกรดไลโนเลอิกเนี่ยมีโมเลกุลสั้นๆนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบพลังงานต่อโมเลกุลระหว่างกรดไลโนเลอิกกับตัวของอะไมโลเพคตินอันไหนจะมากกว่า ก็ต้องอะไมโลเพคตินอยู่แล้วถูกไหม เพราะว่าหนึ่งโมเลกุลเนี่ยได้กลูโคสออกมาเป็นแสนๆตัวเลย เทียบกับตัวนี้ที่มีแค่หนึ่งโมเลกุลเล็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าการเทียบพลังงานต่อกรัมกับพลังงานต่อโมเลกุลน้องก็ต้องตอบข้อกอไก่นั่นเอง เพราะพลังงานต่อกรัมตัวที่มีให้พลังงานมากที่สุดก็คือไลโนเลอิก ก็คือเป็นกลุ่มของไขมัน แต่ถ้าเทียบต่อโมเลกุล ต่อให้ไขมันเนี่ยพลังงานเยอะก็จริงแต่ว่าปริมาณมันน้อยกว่าตัวของอะไมโลเพคตินเยอะ เพราะฉะนั้นการให้พลังงานต่อโมเลกุลก็ให้สู้กันไม่ได้นั่นเอง ฉันข้อนี้เลยตอบข้อกอไก่นะคะ